สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำกระชายสูตรน้ำผึ้ง แล้วก็สูตรมะนาว น้ำผึ้งมะนาวกันนะคะ
มะนาว
ใช่แล้ววันนี้เราจะทำน้ำกระชายสูตรน้ำผึ้งมะนาวกัน
มะนาว ใช่
ไปชมกันเลย มาเลย อันดับแรกนะคะทุกคนเราก็ต้องเตรียมกระชายก่อน อันนี้ก็คือปุ้ยหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ที่ปุ้ยดูจาก YouTube ช่องอื่นๆนะคะ ส่วนมากก็คือเขาใช้เนี่ยกระชาย 500 กรัมต่อน้ำ 1.5 ลิตร น้ำก็คือเป็นน้ำต้มสุกปกติ แต่วันนี้เราจะมาทำสูตรตามใจบ้านเรา
ชิมตามรสชาติที่เราต้องการ
ใช่แล้ววันนี้เราก็จะไม่ได้มากะแบบปริมาณเป๊ะๆต้องน้ำเท่าไหร่กระชายเท่าไหร่น้ำผึ้งเท่าไหร่มะนาวเท่าไหร่นะคะ ทุกคนก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะทำตามรสชาติที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ความข้นของกระชายเราก็อาจจะอยากกินข้นนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวก็ใส่ตัดเปรี้ยวตัดหวานของน้ำผึ้งกับมะนาวลงไป มาดูกันเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนที่หนึ่ง
ขั้นตอนที่หนึ่งคือหั่นกระชายเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ
อันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะใช้กระชายประมาณ
แล้วก็หั่นให้ใช้ได้
เกือบ1 โลประมาณ900 กรัมนะคะ ต่อไปค่ะพี่ระดา ขั้นตอนที่2ทำยังไงคะ
หั่นมะนาวให้เรียบร้อยนี่ค่ะใช้น้ำผึ้งมะนาว
น้ำมะนาว แต่ก่อนเราจะไปเตรียมน้ำมะนาวนะ เดี๋ยวให้พี่ระดานะคะ ช่วยบีบน้ำให้แม่หน่อย
ทาราขาช่วยด้วย
บีบน้ำมะนาวให้แม่หน่อยนะคะ
ทาราขาช่วยด้วย
แต่เราก็ต้องระวังนะ บีบดีๆนะคะ ไม่ให้เปลือก
ทาราขาช่วยด้วย
ลงไปเพราะว่ามันจะมีความขม
หั่นจนหมดนะคะ
อันนี้คือมะนาวสดๆจากต้นบ้านเรา
มะนาวจะ ขอกินหน่อยดิอยากกินหรอ
พี่ระดาช่วยแม่คั้นน้ำมะนาว
โอเค แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไป
บีบลงไปเลยค่ะ
ให้ได้มากที่สุดนะคะ บีบเสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือกันด้วยนะคะไม่งั้นจะแสบตาถ้าเอาไปป้ายตา
ก่อนบีบเด็กๆก็ล้างกันเรียบร้อยแล้ว
บีบเสร็จแล้วให้แม่ บีบให้หมดเลยนะคะบีบให้เกลี้ยงเกลี้ยง นะคะ นี่นะคะน้ำมะนาวที่เราบีบไปเมื่อกี้นี้ค่ะ
อันดับแรกนะคะ ทุกคนเราก็นำกระชายที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเนี่ยนำมาใส่เครื่องปั่นที่เราเตรียมเอาไว้
เครื่องชนเครื่องป่น
นี่ค่ะใส่ลงไปเลย
อันนี้บ้านเรามีเครื่องปั่นแบบนี้เราก็ใช้เครื่องปั่นแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆทยอยปั่นทีละนิดเอา
แต่ถ้
แล้วก็
เอาหวานค่ะ
าใครมีเครื่องปั่นอันใหญ่ก็ใช้ได้
ใช่ มันก็จะได้แบบว่าแป๊บเดียว แล้วก็เอาน้ำต้มสุกนะคะ
น้ำอุ่นนะคะ
ที่เราเตรียมไว้ อันนี้ก็คือต้มสุกแล้วก็พักไว้จนเย็นแล้ว แล้วก็ใส่ไปในนี้เลย
นี่ค่ะใส่ลงไป
แล้วก็
แล้วก็ปิดฝาเอามาปั่นเลยค่ะ
ปิด เตรียมตัว
เป็นตัวเสียงดังได้
ไป
เสียงน่ากินอ่ะ
หอมมาก
สีน่ากิน สีน่ากินมากเลยค่ะ
ได้แล้ว ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ใช้ประมาณ 2-3 นาทีก็แล้วแต่ว่าดูให้มันแบบว่าละเอียดที่สุดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขออีกนิดนึง
สีน่ากินมากเลยค่ะ
ขออีกนิดนึง หอมด้วยนะคะ
เหมือนสีนมเลย
ใช้ไฟแรงไปเลย เสร็จแล้วก็เทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้
นี่นะคะ
เราก็กรองก่อนนะคะกรองขั้นที่1ก่อน กรองเอาแต่น้ำนะคะ เดี๋ยวกากเราก็ไปกรองใส่ผ้ามุ้ง อีกหนึ่งรอบ พี่ดาวช่วยแม่ถือไว้ค่ะ ถือข้างล่าง เราก็ทำแบบนี้ไปจนกระชายเราจะหมดนะคะ กระชายที่เราเตรียมไว้หมด ทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็น้ำกระชายที่เราปั่นมาเราก็
อันนี้นะ
กรอง ด้วยที่กรองเรียบร้อยแล้ว แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอา เศษของที่ปั่นน่ะ ของกระชายนะคะ มาคั้นแบบนี้อีกรอบหนึ่ง เพื่อแบบว่าให้ได้ความแบบเข้มข้นมากที่สุดนะคะ ก็บีบไปเลย พอได้น้ำกระชายแบบนี้นะคะ เราก็คน ถ้ามันมีฟองเราก็ตักฟองอากาศออกนะคะ เพราะว่าถ้าฟองอากาศเยอะมันก็จะเก็บไว้ได้ไม่นาน แต่นี้ก็คือปุ้ยตักฟองอากาศออกหมดเรียบร้อยแล้ว ถ้าฟองอากาศไม่มีแบบนี้ก็จะเก็บได้นานถึง5วันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป ก็บอกแล้วว่าถ้าบ้านไหนชอบเปรี้ยวนำก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าบ้านไหนชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยหนึ่งค่อยๆชิมรสชาติไปตามที่รสชาติที่เราต้องการนะคะ ที่ครอบครัวเราสามารถกินได้ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป น้ำผึ้งนี่ปุ้ยขอเยอะนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าออกหวานนำจะได้กินได้ทุกคนนะคะ แล้วก็คนไป จนกว่าส่วนผสมน้ำผึ้งกับมะนาวจะเข้ากัน แล้วเราก็ ชิมรสชาติได้เลย คนไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนมา เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน น้ำกระชาย สูตรผสมน้ำผึ้งมะนาว เดี๋ยวก่อนมะนาวชิ้นใหญ่เกิน ติดจมูก หอมมาก มันจะมีความแบบ ขมนิดเดียว นะคะ มีแบบขมนิดนึง แล้วก็หวานนำเปรี้ยวตาม อร่อยได้ประโยชน์ น้ำกระชายขาวผสมน้ำผึ้งมะนาวสำหรับวันนี้นะคะ ก็ชวนเพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆคนเลยพี่ป้าน้าอาทุกคนเลยมาทำน้ำกระชายเพื่อสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ สู้ภัยโควิดไปด้วยกัน วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ